สวัสดีค่ะ มาพบกับเราช่องน้องเพิ่มพูน Channel นะคะ ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วค่ะ ดีใจนะคะ ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว กินข้าวได้เยอะไหม
กินข้าวได้เยอะอยู่ค่ะ
ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องชมพู่ ดีใจเนาะค่ะ ได้ได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะคะ คุณหมอบอกว่า ให้อีกสองวัน
ให้มาเจาะเลือด
ก็ ให้มาเจาะเลือดอีกทีหนึ่ง น้องก็หน้าตาสดชื่นดีแล้วเนาะค่ะ แต่คุณหมอบอกว่า ไม่ให้ออกแดด ไม่ให้ ทำงานหนักๆ กิจกรรมอะไรหนักๆ ก็ต้องหลีกเลี่ยงก่อนเนาะค่ะ ดีใจนะคะ ดีใจนอนโรงพยาบาลหลายวันแล้ว คิดถึงบ้านเนาะค่ะ คิดถึงบ้าน <laughs> คิดถึงน้องหนุ่ม คิดถึงน้องเพิ่ม น้อง นาโนนะคะ แม่ๆ ขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านที่ให้กำลังใจ หนูต้องพยายามกินน้ำเยอะๆ เดี๋ยวพ่อหำจะมารับนะคะ รอประมาณอีกสามสิบนาทีพ่อหำก็จะมารับ คุณหมอบอกว่าพยายามกินให้เยอะๆนะลูก หนูจะได้ออก หนูได้ออกแล้ว หนูต้องกลับไป หนูต้องกิน อาหารให้เยอะๆ อีกหน่อยก็ ไปถอดเสื้อออก
เปลี่ยนเสื้อผ้า
เปลี่ยนเสื้อผ้า ไปถอด ถอดเสื้อโรงพยาบาล เปลี่ยนเสื้อผ้ากลับบ้าน ดีใจนะคะ โอ้แม่ควาน นอนอยู่ที่โรงพยาบาลหลายคืนเนาะค่ะ เหนื่อยเด้อค่ะแม่แม่เหนื่อยล้าเมื่อย <laughs> กินแล้วก็นอนเดินไปไหนก็ไม่ได้นะคะ ต้องกักอยู่ในห้อง คิดถึงน้อง น้องหนุ่มคิดถึงเพิ่มพูน คิดถึงน้องนาโน คิดถึงบ้านเนาะค่ะ
คิดถึงชายเพิ่ม
ถึงชายเพิ่มนะคะแม่แม่ อีกหน่อยพ่อพ่อหำก็มารับ ต้อง นั่งดูทีวี นั่งแล้วก็กิน แล้วก็นอนนะคะ แม่ควานไม่ได้ป่วย แม่ควานเมื่อยเด้อค่ะ เมื่อย <laughs> เมื่อยกว่าลูก โอ้นะคะ ต้องนั่งนอนนอนนั่งนั่งนอนนอน ขอบพระคุณคุณหมอที่ดูแลเอาใจใส่น้องนะคะ น้อง คุณหมอดูแลเอาใจใส่น้องดีมาก และขอบคุณกำลังใจทุกๆด้านนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องมา ขอขอบพระคุณมากๆ จากใจจริงครอบครัวน้องเพิ่มพูนเด้อค่ะ วันนี้ก็อัปเดตอาการให้แม่ๆทราบนะคะ ว่าน้องได้ออกจากโรงพยาบาลแล้ว ต่อไปนี้ จะไม่เจ็บไม่ไข้ไม่ป่วยแล้วนะ ลาแล้ว ลาแล้วอาการเจ็บป่วย
พอแล้ว
พอแล้วนะคะ พอแล้ว จะไม่ให้ใครเจ็บไข้ได้ป่วยเด้อค่ะ <laughs> น้องชมพู่ป่วยบ่อยมากๆนะคะ แม่ๆ อีกหน่อยก็เป็นไข้ อีกหน่อยก็ป่วย อีกหน่อยก็ โอ้แม่ควานโภชนะสิเบิงเด้อค่ะ เพราะว่าลูกสาวผู้นี้ป่วยดุ ไม่ค่อยกินข้าว ชอบกินแต่ผลไม้แล้วไม่ค่อยกินข้าวนะคะ ร่างกายก็เลยบ่แข็งแรง ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจเออ ดีใจนะคะ ได้ออกโรงพยาบาล ไม่กล้าไม่อยากนอนโรงพยาบาลออกเนาะค่ะ ว่ามีผู้ใดอยากนอนออกเนาะค่ะ แม่แม่ไม่มีใครอยากนอนโรงพยาบาล หลีกเลี่ยงได้ก็อยากหลีกเลี่ยงเนาะค่ะ แต่ว่าการเจ็บไข้ได้ป่วย มันก็ต้องมีตามหลักชีวิตคนเราเนาะค่ะ น้องสดชื่นแจ่มใสไหนไหนมือที่เป็นตุ่มหายหรือยัง หายแล้วนะคะ นี่
ยังมีอยู่
ยังมีบ้างนิดๆหน่อยๆ นี่รอยน้องเกานะคะ คุณหมอบอกว่าถ้าหายโรคไข้เลือดออก ถ้ามีมีคันตามเนื้อตามตัวนี่หายนะคะ คุณหมอบอกว่าเกล็ดเลือดก็ยังต่ำอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าต่ำมาก ให้ไปให้ให้ไปนอนที่บ้านรักษาตัวที่บ้านได้นะคะ นี่ โอ้หาอันนี้ยังมีอยู่ด้วยเนาะ ไปรักษาตัวที่บ้าน แต่ก็ต้องกินข้าวทานอาหารให้ได้เยอะๆ คุณว่าจังสันเนาะค่ะ คุณหมอ คุณหมอที่นี่ก็ดูแลรักษาดีนะคะ ขอบพระคุณ คุณหมอและทีมแพทย์ทุกท่านเช่นกันเด้อค่ะ ที่ให้ช่วยดูแลให้น้องหายป่วย ถ้าไม่มีคุณหมอ ก็ไม่หาย เพราะว่าต้องใช้ยา อะไรทุกอย่างเนาะค่ะสำหรับการแพทย์ ต่อไปก็อย่าไปอยู่ไกลๆหมองมืดๆเด้อยุงสิกัดอีก เป็นสองเทื่อเลยเด้เพิ่นนี่ก็ได้ ปีที่แล้วก็เป็น ปีนี้ก็เป็นเนาะค่ะ ต้องกินน้ำเกลือแร่เยอะๆนะคะ นี่น้ำ นี่คุณหมอให้กินน้ำนี้นะคะ น้ำเกลือแร่นะคะ คุณหมอบอกว่าต้องกินได้เยอะๆ แล้วก็กินข้าวก็กินเยอะๆ จะได้เกล็ดเลือดไม่ต่ำ คิดฮอดบ้านแล้ว ไหนขอโอ้ตรงนี้ก็มีนะคะ ตุ่ม ตุ่มตามเนื้อตามตัวคนว่าคันขั้นเร็วก็เศร้าแล้วล่ะ คุณหมอบอกว่า ถ้ามีอาการคันก็หายแล้ว
แต่ไม่ค่อยคันแล้ว คัน คันเมื่อวันก่อน
คันเยอะไหม
คันมากเมื่อวันก่อน
โอ้ คันมากนะคะ ต้องไปเปลี่ยนเสื้อ โรงพยาบาลออกนะลูก แล้วก็ใส่เสื้อธรรมดากลับบ้านเรา มาเด้อขวัญน้องชมพู่เอ้ยกลับบ้านเฮาเด้อ เอาลูกเอาเรือมาทิ้งที่โรงพยาบาลแล้ว ต่อไปจะไม่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วนะ พับไว้ด้วยลูกพับไว้ ขอบพระคุณทีมแพทย์คุณหมอพยาบาลทุกๆท่าน คุณแม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังใจน้องมา ทาง คอมเมนต์ ขอบพระคุณทีมคุณหมอทุกๆท่าน ที่รักษาน้องให้หาย จากอาการเจ็บไข้ได้ป่วยในครั้งนี้เนาะค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะคะ พับดีๆลูกพับดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ พวกเราน้องเพิ่มพูน Channel ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ